ด้านหน้ามีคลองนะครับ มีวิวคลอง แล้วก็ตัวเนี้ยเข้ามาจากถนนคอนกรีตนี้ประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ วิ่งจากถนนสี่เลนเส้นสุวรรณศรนะครับ เข้ามาจนถึงที่ดินเลยประมาณ สองกิโลเศษๆนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกรณ์จากอุดมวัตตนานนท์นะครับ วันนี้จะมารีวิวที่ดิน แปลงนี้เลยนะครับ อย่างที่เห็นเลยที่ถมไปแล้วปรับถมไปแล้วนะครับ เนื้อที่สองงาน มีเพื่อนบ้านสองฝั่ง มีไฟฟ้า นี่ฝั่งนี้มีคลองด้วยนะครับ มีเพื่อนบ้านเขาปลูกกล้วยปลูกทุเรียน อ่ะ ที่ดินอยู่ตรงหน้านี่เลยนะครับ เนื้อที่สองงานนะครับ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลคำตโนด อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี นี่ครับ อยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ เนื้อที่สองงานราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีโอนนะครับ ที่ดินเราก็อย่างที่เห็นเลยครับ ตัวนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์กว้าง หก เมตร ลูกรังนะครับ ที่ดินเราเป็นรูปสี่เหลี่ยม เนี่ยมีหลักชัดเจน เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ มีสองแปลง สองแปลงเป็นสี่เหลี่ยม นี่ครับ มีเพื่อนบ้าน ฝั่งนั้นก็เพื่อนบ้าน นี่ฝั่งนี้ก็มีเพื่อนบ้านที่เขาทำสวนเกษตร สนใจก็ติดต่อนะครับ ติดต่อเข้ามาช่องอุดมวัตตนานนท์ ผมกรณ์นะครับ ติดต่อนัดชมที่ดินได้ นะครับ มีเพื่อนบ้าน ทางเข้าออกสะดวก มีไฟฟ้าประปา เนื้อที่สองงานนะครับ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆเลยครับ ปรับถมไว้หมดแล้วนะครับ มีไฟฟ้า มีน้ำประปา ทางเข้าออกสะดวก